เมื่อความล้มเหลวกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ภูมิเป็นนักเรียนชั้นม ห้า ที่เรียนเก่งมาตลอด เขาภูมิใจเมื่อเห็นชื่อตัวเองอยู่อันดับต้นๆของห้องเสมอ เพื่อนๆมักเข้ามาขอคำแนะนำเรื่องการเรียนจากภูมิ ในวันประกาศผลสอบกลางภาควิชาฟิสิกส์ ภูมิช็อกเมื่อเห็นคะแนนของตัวเอง เป็นครั้งแรกที่เขาสอบตก ความมั่นใจที่มีมาตลอดพังทลายลง ภูมินั่งทบทวนตัวเองในห้องสมุด เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมาเขาแค่ท่องจำโดยไม่เข้าใจจริงๆ ไม่เคยถามเมื่อไม่เข้าใจ เพราะกลัวเสียภาพลักษณ์ ภูมิเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการเรียน เขากล้าถามครูมากขึ้น จัดกลุ่มติวกับเพื่อน และค้นพบว่าการสอนคนอื่นช่วยให้เข้าใจบทเรียนลึกซึ้งขึ้น ภูมิยังค้นพบอีกว่า การเรียนรู้ผ่านการทดลอง และการลงมือปฏิบัติเหมาะสมกับเขาที่สุด เขาสร้างโมเดลจำลอง เพื่อทำความเข้าใจทฤษฎีฟิสิกส์ การสอบปลายภาค ภูมิไม่เพียงได้คะแนนดี แต่เขายังเข้าใจวิชาอย่างลึกซึ้ง และมีความสุขกับการเรียนรู้มากขึ้น เขากลายเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆ ในเรื่องการเรียนรู้จากความล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และค้นพบตัวเอง บางครั้งเราต้องล้มเพื่อเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นให้แข็งแกร่งกว่าเดิม ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การไม่เคยล้มเหลว แต่อยู่ที่การเรียนรู้และเติบโตจากความล้มเหลวนั้น กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปกับแม่บวยบ้านปั้นเด็ก สวัสดีค่ะ